มาตำมะฮุง นี่กำลังสิซอยครับนี่ โอ้ตำมะฮุงคือแซ่บแต่มันแดงเด้อ นี่กันจักนะครับ เส้นสวยๆนะฮะนี่ สิตำมะฮุงให้เบิ่ง ตำคักๆมื้อนี้นะหมูยาเว้าอย่างเลย ตำบ่แซ่บจักวันไหน นะครับ วันนี้นะครับ บุญบ้านนะครับ บุญพระเวท นะครับ ก็เลยมาตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งกินข้าวจำแจ่วตอนเที่ยงพอแล้วมีแห้งไปเที่ยว นะครับ นี่นะ จักน้อยจักหลายโอ้กินหลายครับครอบครัวใหญ่ แซ่บเลย นะครับกับผมก็ลูกชาวนา นะครับผมมักซื้อครับตำเอง กิน นะครับม้วนๆไป กับข้าวหลายครับอันนี้ นะครับ โปรดติดตามนะครับเดี๋ยวส้มตำอร่อยอร่อยจะได้กินนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาตำมะฮุง แซ่บๆนี่ครับตอนเที่ยง ครับ แล้วที่แน่ๆเบื้องหน้ามันแซ่บ แซ่บ กินแบบแซ่บแซ่บ นะครับหัวซามัน ใส่เส้นจังหน่อย เส้นจังหน่อย ใส่อีกหน่อย ตำไปตำให้มันแหลก โอ้ นี่ปิ้งไก่แซ่บๆข้าวฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำ ให้มันแหลก มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่ตำไปนี่ครับพี่น้อง นี่ ตำให้แหลก ครับ นี่ตำแล้ว สูตรผม ครับผม เคยง้อใครตำเองกินเอง ยึดตัวอย่างครับวันหยุดของผม สบาย ไม่ต้องไป เฮ้ยบ่อยากว่าวเลยมะเขือ ใส่ละลายครับ เฮ้ย เสียวมือ กินหัวเลือดบ่คนว่าบ่ได้นะครับ ปาดอีกหน่อย เพื่อความอร่อยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็อยากให้ทุกคนนะฮะ มาดูนะครับ นี่ต้องฝานเสียง นะครับ ผมนี่เคยรับนะครับตำแหน่ง พ่อครัวดีเด่นมาแล้วนะครับ ที่ผมบ่เฮ็ดนี่ผมบ่อยากโซ่อาการ เพราะกินเองเฮ็ดเอง บ่ให้ไผแดกน้ำครับ <laughs> นี่ว่าสวย ครับ ปาดมะนาวบีบจวดเข้าไป แล้วเม็ดออก ปาดมะนาวอีก เอาส้มบ่เขาถามส้ม บีบอีก เข้าไปใส่กับเป็นเปลือก บีบ นะครับ ใส่ทั้งส้มใส่เข้าไปอีก นี่ ยอกเข้าไป ยอกเอาน้ำมา น้ำมา ใส่น้ำตาล เดี๋ยวแต่สแต็กแดกดัน เดี๋ยวแต่เฮา ใส่น้ำปลาจังไหม จวด บัดนี้พระเอกของมันคือไผบัดนี้ คือเส้นครับ เดี๋ยวหาจังหน่อย เส้นนะครับ ลงไปจวด ลงไปอีก นี่อะไรกินให้หมดครับมึงเส้น จวด ผมกินผู้เดียวครับบ่ใครไปกินน้ำเพราะผมแซ่บอยู่ผู้เดียว นะครับ เสร็จปุ๊บยังมาแล้วครับ นี่พริกขั่ว นี่ครับ ปลาร้าต้องดีมันต้องมีปลาร้าแซ่บๆ จวด เค็มบอ นี่อย่าลืมครับ ครับ มาเสร็จยัง แซ่บไป มึงเอาครับสีเสด็จบอ บอกให้ไปกินน้ำนะครับผมกินผู้เดียว เพราะผมแซ่บอยู่ผู้เดียว มาชิม ตากล้องชิมดู
ใส่ ลองชิมดูสักคำ
ตากล้องชิมก่อน ดูมาหน่อยชิม บ่อยากเว้า แซ่บ โอ้ย นี่แหละครับ ส้มตำ รสชาตินัว นะครับเสร็จแล้วครับอร่อยครับ
อร่อยอร่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวสต๊อปกัน เสร็จแล้วครับ ต่อไปตักออกมาครับ นี่ รสเด็ดครับ ปึ๊บตักออกมาแล้วเบื้องสีครับ นี่ กินผู้เดียว ส้มตำ ยังครับ บ่เสร็จ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ส้มตำ kongton แก้วกล้า เย้ นี่จัดระเบียบเรียบร้อย ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ สุดยอด
แม่มากิน